ทุกคนคะเวลาผ่านไปไวมากนะคะ หลังจากที่แพทได้เริ่มทำคลิปเกี่ยวกับคุณแม่มือใหม่เนาะก็ตอนนี้นะคะคลิปนี้ที่เผยแพร่ไปคือน้องจิงหง แปด เดือนกว่าแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการกันนะคะ ว่าน้องจิงหงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ มาแชร์มาแบ่งปันกันเนาะตามไปดูกันเลยค่ะ Smile <laughs> เล่นไม่สนใจเลยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ แพทจากช่อง PPATTI Channel นะคะ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยเนาะก็วันนี้อย่างที่กล่าวไปต้นคลิปนะคะ ก็คือจะมาพูดกันถึงในเรื่องของพัฒนาการของน้องจิงหงในช่วงของวัย แปด เดือนกว่าๆนะคะ ก็คือมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะก็อย่างที่เห็นเด่นชัดเลยเนี่ยก็เด็กวัยนี้เขาจะเริ่มเปล่งเสียงพูดอ้อแอได้มากขึ้นทำให้คุณพ่อคุณแม่หลงได้มากขึ้น คือเขาจะแบบ สามารถส่งเสียงเป็นคำสั้นๆได้ เช่นแบบมามะปะปะอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบอืมเป็นคำสั้นๆแบบเหมือนบางทีเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะพูดคนเดียวแบบ คือแบบมันคุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งซึ่งเขาจะค่อนข้างแบบ เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ค่ะว่าเออเขาเขาสามารถเปล่งเสียงได้นะ เขาสามารถลอกเลียนแบบเสียงได้ เช่น บางทีเอ่อช่วงที่พ่อกับแม่หรือว่าแพทกับคุณป๊าป๊าเนี่ยค่ะแบบเล่นกับเขาอะเวลาเราทำเสียงหยอกล้อเขาเขาก็จะทำตาม หรือว่าบางทีเรากล่อมเขาเองเองนอนอย่างเงี้ยค่ะแพทก็จะแบบอืมอย่างเงี้ยป๊าป๊าเขาก็จะทำเหมือนกันเขาก็จะทำอืมอย่างเงี้ยซึ่งมันตลกแล้วมันก็น่ารักมากๆมันเป็นมันเป็นความน่ารักสดใสของเด็กวัยนี้ที่เขาเริ่มเรียนรู้เปล่งเสียงหรือว่าออกเสียงมากขึ้น เพื่อที่จะก้าวไปสู่พัฒนาการที่จะเติบโตขึ้นไปตามวัยของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ในวัยนี้นะคะก็คือเขาจะเริ่มมีการจดจำได้เรียบเรียง ช่วงเวลาได้ว่าแบบอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง เดี๋ยวตอนนี้ทำสิ่งนี้นะ เดี๋ยวพอหลังจากนี้จะต้องทำอะไร ด้วยความที่แบบบ้านแพทเป็นคนที่ค่อนข้างเอ่อมี schedule แล้วก็ทำ routine ให้เขาอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะว่าเออเดี๋ยวพอเรากินข้าวเสร็จนะ เราจะไปเช็ดตัวอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็จะชิลแป๊บนึงเอ็งเอ็งนอน คือเขาจะจำได้ว่าเด็กเขาบอกว่าเด็กวัยนี้นะคะ จากที่แพทสำรวจมาอ่านข้อมูลมานะก็คือเด็กวัยนี้เขาสามารถรับรู้ได้แล้วว่า เดี๋ยวลำดับเหตุการณ์เนี่ยต่อไปหลังจากนี้คือจะต้องทำอะไร เราสามารถช่วยลูกน้อยของเราได้นะคะ ในการที่ทำรูทีนหรือว่าจัดสรรปันส่วนในเรื่องของเวลาให้เขาว่าอะไรจะต้องทำก่อนหรือว่าทำหลังนะคะ แล้วก็เด็กวัยนี้นะคะก็จะเริ่ม ด้วยความที่เป็นวัยของการแห่งการสำรวจแหละเขาก็จะรู้แล้วว่าสิ่งนี้มันเคยอยู่ตรงนี้นะอ้าวมันหายไปไหน สมมติว่าบางบางทีพ่อกับแม่เล่นกับเขาว่าเออสมมติเขาเล่นของอยู่เงี้ยค่ะ แล้วเราเอาไปแอบเขาก็จะรู้ว่า มันไปถูกแอบอยู่ตรงนี้ คือเขาจะมีการเรียนรู้แล้วก็เชื่อมโยงเหตุการณ์ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กวัยนี้นะคะเขาเรียนรู้ที่จะสร้างเสียงได้ด้วยตัวเอง คืออันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะสังเกตแล้วก็มองมือตัวเองบ่อยมากว่า เอ๊ะเขามีมือเหมือนคนทั่วไปเหมือนผู้ใหญ่ทุกๆคนแล้วนะว่ามือเขาสามารถทำอะไรได้มากมายนะคะก็จะมีการสร้างเสียงได้ด้วยตัวเองโดยการที่จับของสองสิ่งหรือว่าของเล่นมากระทบกัน ซึ่งน้องจึงหงทำบ่อยมากเหมือนเป็นคล้ายๆแบบของเล่นที่เป็นแบบเป็นถ้วยคัพของเขาค่ะแล้วก็จะเอามาตีกลอง หรือว่าจะเป็นแท่นที่แบบเป็นสำหรับตีกลองอะไรเงี้ยคือเขาจะทำได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เขาจะเรียนรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันจะทำให้เกิดเสียงได้นะมือฉันสามารถมีพัฒนาการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดเสียงได้นั่นเองประมาณนี้นะคะ แล้วก็เด็กวัยนี้เนี่ยจะ อย่างที่เคยบอกไปตอนเอ่อช่วงเจ็ดเดือนแล้วก็เป็นแล้วเหมือนกันนะคะก็คือเขาจะกลัวการแยกจากก็คือจะเอ่อเขาจะติดพ่อติดแม่มากคือถ้ายิ่งใครที่เป็นคนที่เลี้ยงลูกเองอย่างแพทนะคะก็คือแพทกับคุณป๊าป๊าก็คือเลี้ยงเองไม่ได้มีพี่เลี้ยงเนาะก็ เขาจะติดทั้งพ่อทั้งแม่เลยถ้าพ่อกับแม่เดินหนีห่างออกไปอีกห้องนึงเนี้ยคือเขาเขาเขาจะร้องเลยร้องเรียกอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีเราก็ต้องบอกเขาว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทำอันนี้แป๊บนึงนะครับหรือว่าจ๊ะเอ๋กับเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับมานะคือเขาจะรู้ได้ว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวพ่อแม่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อแม่กลับมาเป็นวิธีช่วยอย่างนึงนะคะแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเด็กวัยนี้เขาจะกลัวการแยกจากแล้วก็จะเริ่มเหมือนแบบ ยังยังมีอาการของการกลัวคนแปลกหน้าอยู่บ้างเนาะเพราะว่าเขารู้สึกว่าอืมบางทีเขายังไม่ชินยังไม่คุ้นเงี้ยค่ะถ้าจะแบบจู่โจม attack เข้ามาเล่นกับเขาเลยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตื่นกลัวหรือว่าตกใจแล้วก็ร้องไห้โยเยได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เด็กในวัยนี้ก็ค่อนข้างที่จะติดพ่อติดแม่แล้วก็ sensitive ในเรื่องของจิตใจมากๆนะคะเพราะว่าเขากำลังเรียนรู้ที่จะเติบโตไปสู่โลกใบใหม่ของเขานะคะก็มีหลายอย่างที่เขาจะต้องเรียนรู้และพัฒนาการของเขาเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลานิดนึงค่ะแล้วก็พยายามเข้าใจในบทบาทและก็พัฒนาการของเขานะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นเด่นชัดเลยเนี่ยในช่วงของวัยแปดเดือนตอนนี้ก็คือเขาจะเริ่มมีอาการแบบ สามารถบอกได้ว่าชอบไม่ชอบอะไรมีการผลักดันต่อต้านหือลือมากขึ้นนะคะก็คือแบบบางทีเรา พยายามจะเล่นกับเขาสิ่งนี้ซึ่งเขาไม่อยากเล่นสิ่งนี้แล้วเขาก็จะแบบอืมเหมือนแบบผลักออกไปเลยหรือว่าบางทีเราป้อนข้าวสิ่งนี้แล้วเขาอิ่มแล้วเขาก็จะแบบไม่เอาอะไรเงี้ยคือเขาจะเริ่ม แสดง express ออกมาได้มากขึ้นเหมือนแสดงออกว่าไม่ชอบผมต่อต้านหรือประมาณนี้ค่ะเด็กวัยนี้เขาจะเริ่มรู้จักการต่อต้านหรือว่า say no ได้มากขึ้นแล้วนั่นเองค่ะแล้วก็มาพูดกันถึงในเรื่องของพัฒนาการในการนั่งยืนเดินหรือว่าคลานต่างๆของเขานะคะก็คือในเรื่องของการนั่งเนี่ยเด็กวัยนี้เนี่ยคือเขานั่งได้มั่นคงมากขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณห้าเดือนแล้วแหละแล้วก็อย่างสมมติน้องจิ้งหงช่วงนี้พอเขานั่งเนี่ยแล้วเขาล้มปุ๊บหน้าฟุบลงไปกับ กับเพเพนของเขาข้อกั้นเด็กอะค่ะหรือว่าเบาะรองของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เขาจะสามารถใช้มือสองแขนยันตัวขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะก็คือคือเราไม่ต้องช่วยเขาแล้วเราแค่มองสอดส่องอยู่ใกล้ๆนะคะเพื่อให้เขาแบบรู้จักวิธีการในการช่วยเหลือตัวเองเนาะก็เขาจะดันมือขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วก็อยู่ในท่านั่งเหมือนเดิมได้เช่นเดิมนะคะแล้วก็เด็กบางคนเนี่ยถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการคลานคือ น้องจิงหงยังไม่ได้ว่าคลานคล่องปื๊ดนะคะแต่ว่าเขาจะเริ่มมีการดุกดิกคือม้วนตัวม้วนทั้งวันค่ะม้วนทั้งวัน <laughs> คือเราจะต้องคอยมองนะบางทีเราวางเขาบนที่นอนเขาก็จะม้วนจนแบบสามารถเผลอตกเตียงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อันตรายมากๆเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องอยู่ในสายตาตลอดเนาะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเด็กบางคนในเรื่องของการคลานเขาสามารถคลานได้แล้วนะคะโดยคล่องแคล่วแล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้อย่างน้องจิงหงเนี่ยเขาจะเริ่มมีการแบบไถถัดตูดอะค่ะถัดก้นไปอย่างเงี้ยเขาเริ่มทำแล้วทำทุกวันนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้คลานได้คล่องแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ายังไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ช้าแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยจะเริ่มคลานได้ตั้งแต่สักประมาณสิบเดือนเป็นต้นไปแล้วก็ แล้วก็ข้ามข้ามช็อตไปเลยอะคือไม่ได้ไม่ได้คลานบ่อยมากแล้วก็คือสามารถเกาะยืนได้เลยอะไรเงี้ยค่ะคือมันอยู่ที่พัฒนาการของเด็กแต่ละคนด้วยเนาะแต่ว่าเด็กบางคนก็คือเขาสามารถคลานหรือว่าถัดได้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่แพทบอกว่าก็ไม่ต้องกังวลใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกน้อยเป็นลักษณะเหมือนของน้องจิงหงนะคะคือแปดเดือนแล้วกำลังเพิ่งเริ่มถัดก็ยังไม่ได้ถือว่าช้าแต่อย่างใดอย่างที่แพทบอกไปเนาะก็คุณหมอก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันนะคะว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสนะคะบางคนเขาข้าม step ไปเลยตั้งไข่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของการยืนนะคะก็เอ่อน้องจิงหงยังไม่ได้แบบถือถึงขนาดเกาะยืนได้แต่ เขาสามารถยืนได้โดยที่มันจะมีตัวแท่น stand ของเขาที่เขายืนทุกวันแล้วก็บางทีแพทคือคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยด้วยนะคะในการที่จะเสริมสร้างพัฒนาการให้เขาในเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะมัดต่างๆก็แพทจะจับเขายืนทุกวันเขาจะชอบ happy รู้สึก confident มั่นใจว่าฉันทำได้เขาก็จะรู้สึกมีความสุขเขาจะยืนตัวตรงแล้วก็เท้าสัมผัสราบกับพื้นได้นะคะแต่ว่าเราก็ยังต้องประคองเขาอยู่นั่นเองนะคะแต่ว่าเด็กบางคนสามารถ เริ่มเกาะ สิ่งของเกาะตัวข้อกั้นแล้วก็ยืนได้แล้วซึ่งมันก็แล้วแต่พัฒนาการของเด็กแต่ละคนไปนะคะก็เป็นข้อแตกต่างตรงนี้เนาะที่แพทมาแบ่งปันให้ฟังกันของน้องจิงโหนะคะตอนนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของอาหารเสริมนะคะก็ตอนนี้ก็แปดเดือนกว่าแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบดละเอียดมากแล้วค่ะแล้วก็ให้เขากินสักประมาณ สองถึงสาม มื้อต่อวันได้แล้วนะคะเริ่มค่อยๆแบบเหมือน texture เพิ่มความหยาบมากขึ้นเรื่อยๆได้แล้วนะคะก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องแบบปั่นบดละเอียดเหมือนสมัยตอนที่เขาเริ่มกินอาหารเสริมใหม่ๆเนาะ แล้วถ้าจะมาพูดถึงเรื่องของการนอนนะคะก็ การนอนเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้เขายังจะแบ่งเป็นสักประมาณช่วงกลางวันสักประมาณสามชั่วโมงแล้วก็ตอนคืนจะเป็นแบบหลับยาวๆไปเลยสักประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วแต่เด็กแต่ละคนนะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีการตื่นขึ้นมากินนมได้บ้างนะคะซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นสักครั้งสองครั้งแล้วแต่เด็กบางคนเนาะแต่ว่าแพทจะมาแบ่งปันแชร์ให้ฟังกันถึงเรื่องของการนอนละกันมีคุณแม่หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแบบลูกน้อยนอนไม่ได้เลยค่ะคือตื่นบ่อยมากตอนคืนแพทจะบอกว่า แพทไปหาดูอ่านข้อมูลวิจัยของไทยอะค่ะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าของทางฝั่งยุโรปหรือว่าของฝรั่งอะค่ะต่างชาติ เขาจะมีบอกเลยว่า เด็กส่วนใหญ่ที่แปดเดือนเนี่ยเขาจะเริ่มกลับมาบนลูปเดิมคือเขาจะตื่นทุกสองชั่วโมงหรือว่านอนหลับยากเพราะว่ามันเป็นการก้าวกระโดดพัฒนาการของเขาคือทุกอย่างมันเหมือนเหมือนสมองมันยังตื่นอยู่ค่ะมันยัง awake อยู่อะแต่ว่าคือเขาเพลียมากแล้วเขาอยากจะนอนเขาอยากจะหลับแต่ว่าสมองเขามันยังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะแบบรู้รู้สึกเหมือนมันขัดกับ ข้างในเขาอะที่เขาต้องการจะหลับแต่เขาหลับไม่ได้ไงค่ะเหมือนผู้ใหญ่เขาก็จะมีอาการเหมือนค่อนข้าง fussy แล้วก็แบบเหมือนหงุดหงิดง่ายแล้วก็จะร้องไห้โยเยมากเป็นพิเศษตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องจิงหงเนี่ย ตอนที่ทำคลิปออกไปตอนนี้คือแปดเดือนกว่าจะเริ่มเข้าเก้าแล้วก็ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มกลับมาเป็นโอเคแล้วแบบนอน สี่ห้า ชั่วโมงรวดอะไรเงี้ยเริ่มทำได้แล้ว แต่ช่วงตอนก้าวเข้าสู่แปดเดือนแรกๆเนี่ยค่ะคือโหใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ในการที่น้องจึงหงเป็นอารมณ์แบบหงุดหงิดแล้วก็แบบตื่นบ่อยตื่นบ่อยตอนคืนจนแพทกับคุณสามีต้องผัดกะกันในการแบบดูแลลูกนะคะก็แพทจะฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาใกล้เคียงกันหรือว่าปัญหาเดียวกันนะคะคือไม่ต้องซีเรียสหรือว่าไม่ต้องกังวลคือบางทีเขาจะเหมือนวนมาลูปเดิม เหมือนมันเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงร่างกายเขาเพราะว่าพอเขาจะเข้าครบขวบหนึ่งอะค่ะคือมันมีทุกสิ่งอย่างในร่างกายที่จะต้องแบบเขาจะต้องเรียนรู้ในด้านสมองฟันก็งอกคือทุกอย่างมันมันเป็นปัจจัยทำให้เขารู้สึกว่า มันเร็วมากๆค่ะในการที่เขาจะต้องรับรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในในตัวเขานะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นส่งผลกระทบให้ลูกน้อยของเรากลับไปเป็นวนลูปเดิมได้แต่ว่าใช้เวลาอยู่ไม่นานค่ะแล้วก็เขาก็จะกลับมานอนได้ปกติเหมือนเดิมก็ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่หลายคนในการพัฒนาการของเด็กเดือนที่แปดนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็นำมาฝากกันประมาณนี้แล้วก็มีตัวอย่างสั้นๆของน้องจิงหงให้ฟังกันด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้หลังไมค์ได้เช่นเคยนะคะถ้าแพทตอบได้แพทก็จะนำข้อมูลมาตอบกันนะคะสำหรับวันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ